ไปดูบรรยากาศสงกรานต์ที่พิมายกันต่อเลยนะคะ ก็คึกคักเล่นน้ำกันสนุกสุดเหวี่ยงค่ะ ที่บริเวณปราสาทหินพิมายค่ะ บรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์วันแรกที่อำเภอพิมายก็คึกคักไม่แพ้กับในเมืองโคราชเลยนะคะ เมื่อวานนี้ที่พิมายอากาศร้อนค่ะคุณผู้ชมทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยพากันเล่นน้ำสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานตามถนนสายต่างๆ เปิดเครื่องเสียงเต้นกันโชว์ลีลากันสุดเหวี่ยงในเขตเทศบาลตำบลพิมาย แล้วก็ที่บริเวณหน้าปราสาทหินพิมายและอุทยานไทรงาม คนก็คึกคักไม่แพ้กัน โดยเฉพาะที่บริเวณถนนหน้าอุทยานไทรงามค่ะ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้าไปเล่นน้ำกันอย่างไม่ขาดสาย สาดน้ำใส่กันสนุกสนานคึกคักเป็นพิเศษ แล้วก็บริเวณหน้าเขื่อนพิมายก็มีการจราจรติดขัดเป็นระยะทางยาว แต่ก็ส่งผลดีกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็ผู้ที่มาขายสินค้าต่างๆ ตามถนนหนทาง ขายดีเป็นพิเศษ ก็เรียกได้ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีอีกงานหนึ่งเลยล่ะค่ะ